ท่านนะคะ ได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ
ชัดเจนครับ
ค่ะ ก็วันนี้ตุ่นรัชดานะคะ ก็จะมา ฝึกบรรยายเนาะของ GSMC ค่ะ ในหัวข้อสุดท้ายแล้ววันนี้นะคะ ก็คือการทำซ้ำ duplication นะคะ เรียนรู้ลงมือทำและสอนอย่างถูกต้อง วันนี้เราจะมาเรียนรู้แล้วก็มารู้วิธีในการทำธุรกิจของ Atomy อย่างถูกต้องกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมครับ
พร้อมเสียงหน่อย โอเคนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ
<laughs>
หลักการสำคัญในการทำธุรกิจ Atomy ให้สำเร็จคือการทำซ้ำค่ะ ถ้าจะอธิบายความหมายของธุรกิจด้วยหนึ่งประโยคก็คือ การทำงานเล็กๆที่ได้เงินร่วมกันหลายๆคน ถ้าอย่างนั้นงานเล็กๆที่ว่าคืออะไร และจะทำด้วยกันได้อย่างไร คำตอบของคำถามนี้คือการทำซ้ำนั่นเอง จุดเริ่มต้นของการทำซ้ำคือทัศนคติ ทัศนคติสำคัญมากนะคะ สามารถหมายถึงทัศนคติในการอบรมและเรียนรู้ ทัศนคติที่ปฏิบัติต่อ partner และสปอนเซอร์ ทัศนคติในการปฏิบัติต่อผู้มุ่งหวังและลูกค้าเป็นต้น รวมไปถึงทัศนคติที่มีต่อความผิดพลาด ล้มเหลว และความสำเร็จ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งในบรรดาสิ่งเยอะแยะเหล่านั้นมี3สิ่งที่เป็นพื้นฐานที่สุด เรามาดูกันนะคะว่า3สิ่งนี้คืออะไรนะคะ อันแรกข้อ1ค่ะ ทัศนคติที่ทำตามที่เรียน ข้อ2 ทัศนคติที่ต้องอยู่ในที่ที่ควรอยู่ ข้อ3 ทัศนคติในการแสดงให้เห็นสิ่งที่เราทำอยู่นะคะ ถ้าเปรียบเหมือนกับพวกเราที่ทำธุรกิจ Atomy ใช่ไหมคะ เราก็ ต้องอยู่ในระบบใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ทั้ง3สิ่งนี้เลยนะคะ 3สิ่งนี้เป็น3ทัศนคติขั้นพื้นฐานที่สุดเพื่อการอบรมเรียนรู้ เปลี่ยนแปลงและเติบโต การเรียนรู้กับการทำตามที่เรียนรู้มันเป็นคนละเรื่องกันเลย ทัศนคติที่เราควรอยู่ในที่ที่เราพึงอยู่ ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกนั้น หมายถึงความเสมอต้นเสมอปลายในการเข้าร่วมและสนับสนุนโครงสร้างที่เรียกว่าองค์กร และทัศนคติในการแสดงให้เห็นสิ่งที่เราทำอยู่ เป็นการพิสูจน์ความตั้งใจของตัวเราด้วยการกระทำ ไม่ใช่เพียงแค่คำพูด เป็นทัศนคติที่สำคัญมากต่อการเปลี่ยนแปลงและพัฒนา ทำตามที่เรียน อยู่ในที่ที่ควรอยู่ แสดงให้เห็นสิ่งที่ทำอยู่ 3 ทัศนคตินี้ถ้าเราแสดงให้เห็นเป็นตัวอย่าง และ partner ของเราทำซ้ำอย่างดีที่สุดตามคุณแล้ว ประเด็นมันจะไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณสำเร็จ หรือองค์กรสำเร็จ แต่มันขึ้นอยู่กับเวลากับความตั้งใจ เพราะฉะนั้นนะคะ 3 สิ่งนี้สำคัญมาก แต่สุดท้ายก็ต้องอยู่ที่ตัวเรานะคะ เริ่มจากตัวเราก่อนนะคะ สิ่งที่2ค่ะการทำซ้ำคือการทำซ้ำในสิ่งเล็กๆแน่นอนว่าการเกิดขึ้นของสตาร์หรือดาวเด่นที่สร้างความสำเร็จที่ใหญ่และเร็วสามารถสร้างแรงขับเคลื่อนให้กับองค์กรได้แต่เราก็ต้องหาดาวดวงนั้นให้เจอ ประเด็นคือถ้าเรามัวหาดาวดวงนั้นไปหาก็หาไม่เจอกลายเป็นสุดท้ายแล้วเสียทั้งเวลาและพลังงานและเงินอีกด้วย ท่านประธานก็บอกว่ามีกรณีแบบนี้เยอะนะคะปัญหาที่2ก็คือ star ไม่เกิดการทำซ้ำ ปัญหาข้อที่3ต่อให้หา star เจอส่วนใหญ่คนที่ตามเขาไปไม่ใช่ star ค่ะ ก็ยังเป็นการบ้านที่ต้องคิดหนักว่าจะต้องสอนยังไงพวกเขาถึงจะทำซ้ำแบบ star ได้ นะคะเราอยู่ในธุรกิจนี้แล้วก็คงเผชิญกับสิ่งนี้เหมือนกันนะคะในการหา star นั่นเองนะคะ พอเป็นแบบนั้นคนส่วนใหญ่จะต้องเสนอว่าอะไรที่เป็นไปได้ในการทำซ้ำซึ่งสิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งพิเศษที่คนกลุ่มน้อยทำได้แต่จะต้องเป็นสิ่งที่คนกลุ่มใหญ่ทำได้ คนธรรมดาสามารถลองท้าทายทำได้และด้วยผลลัพธ์นั้นจะต้องทำให้เขาได้ค้นพบกับความมั่นใจใหม่และวิสัยทัศน์ให้ได้ ถ้าจะทำให้เป็นเนื้อหาที่คนส่วนใหญ่สามารถท้าทายร่วมกันและสามารถสร้างผลลัพธ์ขึ้นมาได้นั้น มันจะต้องตรงกับเงื่อนไข4ข้อดังต่อไปนี้นะคะ ข้อ1ถ้าชวนให้ทำไม่ว่าใครก็สามารถทำได้ 2 สิ่งที่สามารถวัดผลได้ 3 สิ่งที่สามารถสร้างผลลัพธ์ได้ในระยะเวลาอันสั้น 4 สิ่งที่สามารถให้ความหวังและความมั่นใจว่าเขาจะทำได้ดี แน่นอนว่าการจะให้คนอื่นทำซ้ำในสิ่งเล็กๆนั้นในกระบวนการทำนั้นสามารถเกิดคนที่ทำงานสำเร็จ คนที่สร้างผลงานอย่างโดดเด่นหรือคนที่เห็นความเป็นไปได้ แล้วก็คนที่เริ่มมีความมุ่งมั่นขึ้นมาได้ ถ้าลองดูแล้วการทำสิ่งเล็กๆร่วมกันเป็นกระบวนการสร้างสิ่งใหญ่และสามารถเป็นวิธีที่เร็วที่สุดในการหาดาวได้อีกด้วย สิ่งสุดท้ายข้อพื้นฐานแก่นหลักสำคัญที่จะต้องทำซ้ำก็คือนิสัยแห่งความสำเร็จ แม้ว่าทัศนคติจะดีแค่ไหนหรือทำสิ่งเล็กๆให้สำเร็จง่ายอย่างไรแต่ไม่มีใครที่สำเร็จ 100% ในทุกๆครั้ง ธรรมดาโลกของเรามันก็มีทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีปัญหารุมเร้าหรือปัญหาคลี่คลายได้ทุกเมื่อ ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่3ที่เราจะต้องทำซ้ำก็คือนิสัยในการรับมือหรือปฏิบัติต่อผลลัพธ์ที่ได้ ซึ่งสิ่งนั้นท่านประธานนะคะก็เรียกว่านิสัยแห่งความสำเร็จ แน่นอนว่ามันอาจจะมองว่าเป็นทัศนคติที่มีต่อความล้มเหลวก็ได้ แต่สิ่งนี้ไม่ใช่ขอบเขตของทัศนคติแต่มันอยู่ในขอบเขตของพฤติกรรมนิสัยมากกว่า เพราะทัศนคติที่ตอบสนองต่อสถานการณ์จะกลายเป็นนิสัยและจะกลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนั่นเองนะคะในธุรกิจของเราเนาะที่เราจะต้องไป พบเจอผู้คนนะคะไปทำเนื้องานก็จะต้องมีนะคะคนที่ ตอบรับ ตกลงกับเราหรือตอบปฏิเสธณตอนนั้นนะคะเขาอาจจะยังไม่ปฏิเสธหรอกค่ะแต่ว่าเขายังไม่ใช่ปฏิเสธแต่ยังไม่ได้ตกลงณตอนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเราอาจจะเจอ สิ่งที่มัน ไม่ถูกใจเราอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ต้องฝึกในการ สร้างพฤติกรรมที่ตอบสนองต่อสถานการณ์ที่มันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะ กระบวนการที่เริ่มต้นจากทัศนคติทำสิ่งเล็กให้สำเร็จและเติบโตร่วมกันมีอยู่ทั้งขึ้นและลงในกระบวนการที่ต้องเจอขั้นตอนเหล่านั้นแน่นอนว่ากรณีที่เป็นไปได้ด้วยดีสร้างผลลัพธ์ที่ได้ชัยชนะและเห็นถึงความสำเร็จเล็กๆก็ดีแต่หากไม่เกิดผลลัพธ์ที่ต้องการอย่างน้อยก็ต้องมีสิ่งอย่างหนึ่งที่ได้เรียนรู้ การที่งานจะไปได้ด้วยดีหรือไม่ดีนั้นเป็นประเด็นของกระบวนการที่ต้องเจอตามแต่เวลา ในแต่ละสถานการณ์เราจะเอาชนะได้หรือได้เรียนรู้ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง อย่าลืมว่าเราจะต้องมีนิสัยแห่งความสำเร็จในการทำสิ่งให้บรรลุได้ นั่นก็คือการทำซ้ำนิสัยแห่งความสำเร็จของผู้สำเร็จเราจะต้องทำซ้ำในสิ่งนี้ สำหรับคุณที่ทำซ้ำสิ่งนี้แล้วความสำเร็จจะไม่ใช่สิ่งพิเศษแต่จะเป็นกระบวนการเท่านั้น และด้วยตัวพวกคุณ partner ที่เห็นสิ่งนั้นและทำซ้ำคุณก็จะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่ดีกว่าเดิมไปอีกและใกล้เข้าสู่ความสำเร็จในทุกสถานการณ์ที่เจอ ค่ะ บางครั้งเราอาจจะ ยังไม่สำเร็จนะคะแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้ค่ะ ทีนี้มาดูนะคะว่าการทำซ้ำ แตกต่างอย่างไรกับการคัดลอกนะคะมันเหมือนมีเส้นบางๆ คั่นกันอยู่นะคะมาดูกันค่ะ การทำซ้ำนะคะการทำซ้ำนี้นั้นนะคะภาษาอังกฤษเราเรียกว่า duplication นะคะมีแนวคิดที่แตกต่างจากการคัดลอกการคัดลอกก็คือการ copy นั่นเองนะคะแตกต่างอยู่เล็กน้อยค่ะ ถ้าอย่างนั้นการทำซ้ำกับการคัดลอกแตกต่างกันอย่างไรเราสามารถเข้าใจได้ง่ายผ่านแนวคิดนี้นะคะ เรามีต้นไม้หนึ่งต้นถ้าสร้างต้นไม้นี้ให้เหมือนกันด้วยพลาสติกจะเป็นการคัดลอกมันก็คือต้นไม้พลาสติกที่มีรูปร่างเหมือนกันแค่นั้นเอง แต่วิธีที่จะทำซ้ำนั้นต้องเอาเมล็ดมาหนึ่งเมล็ดหว่านไปให้เกิดใบสองใบแตกหน่อออกใบจนสุดท้ายเติบโตกลายเป็นต้นไม้แล้วก็กลายเป็นต้นไม้ที่เหมือนกันเราเรียกสิ่งนี้ว่าการทำซ้ำนะคะจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันอยู่นะคะ ทุกคนถ้าพูดว่าทำซ้ำแล้วส่วนใหญ่คนก็จะทำซ้ำ Imperial Master เพราะอิจฉาชีวิตไลฟ์สไตล์ของ Imperial Master กันก็เลยอยากทำซ้ำเขา ฉันเองก็อยากขับรถฝรั่งหรูถ้าขับรถหรูไปแนะนำคนก็คงจะสุดยอด เงินเข้าทีละเป็นสิบสิบล้านก็คงเข้าไปร้านอาหารหรูเลี้ยงข้าวเขาได้ ขับรถหรูใส่เสื้อเท่ๆจ่ายค่าใช้จ่ายได้เต็มที่ในการไปเชื้อเชิญด้วยเหตุนี้ก็เลยมีคนที่ไปสร้างหนี้เพื่อทำแบบนี้ครับ ท่านประธานบอกอย่าทำนะครับ ไม่มีทางสำเร็จได้ การทำซ้ำจะต้องทำอย่างไร Imperial Master ที่ขับรถหรูคนนั้น ตอนแรกเขาทำยังไง เราก็แค่ทำตามอย่างนั้นครับ นะคะ ประเด็นคือเราต้องทำ วิธีทำตาม Imperial Master ก่อนที่เขาจะสำเร็จนะคะ ขั้นตอนที่เขาทำเป็นอย่างไรเราทำตามนั้นนะคะ ตั้งใจสร้างผู้บริโภคไปขายอันสองอัน ฉันจะต้องทำให้คนรู้จักใช้สินค้าที่ฉันขายให้ได้ คิดแบบนี้แล้วตั้งใจสร้างผู้บริโภคสร้างไปเรื่อยๆ จริงๆแล้วการสร้างผู้บริโภค 100 คนง่ายกว่าสร้างผู้บริโภค 1 คนครับ แม้ว่าผู้บริโภคคนนั้นจะยังไม่สนใจในธุรกิจ ถ้าแชมพูเขาหมดเขาก็จะซื้อแชมพูทันทีไม่ต้องรอข้ามวัน ถ้าไม่มียาสีฟันสักวันก็อยู่ไม่ได้ ผู้บริโภคเหล่านี้จะแนะนำให้ผู้บริโภครอบตัวเขา แนะนำไปได้รับการแนะนำแบบนี้ มันจะเกิดเป็น 100 คน 200 คน 300 คนครับ ถ้าเกิดกลุ่มผู้บริโภคแล้ว ถ้ายาสีฟันเขาหมดจริงๆ เขาต่างคนต่างใช้สินค้า แต่ถ้าเราเอามารวมกันก็สามารถรักษา Sales Master ได้ กลายเป็นคนที่หาเงิน 60,000 บาท 120,000 บาทได้ ถ้าเขาเห็นเราหาเงินได้ 60,000 บาท หรือ 120,000 บาทแล้ว ในบรรดาผู้บริโภคเขาก็จะคิดว่าเขาเองก็จะเป็น Sales Master ด้วย ขยันสร้างผู้บริโภค แล้วตอนนั้นเราก็จะกลายเป็น Diamond Master ได้รับเงิน 120,000 บาทถึง 300,000 บาทเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหมคะ ทุกอย่างก็คือของเราเนี่ยเริ่มจาก เป็นผู้บริโภคก่อน เป็น user ก่อน ใช้ก่อนนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเรามีตั้งแต่ ศีรษะจรดปลายเท้าเลยใช่ไหมคะ เพราะได้มีการต้องใช้ทุกวันแน่นอนนะคะ นี่คือหลักการขั้นพื้นฐานที่สุดของธุรกิจ และเป็นวิธีทำธุรกิจที่พวกเราต้องทำซ้ำ โดยสรุปแล้วนะคะ สิ่งที่พวกคุณจะต้องทำซ้ำกันไม่ใช่การคัดลอก แต่เป็นการหาคนที่ทำงานเก่งในปัจจุบัน แล้วไม่ใช่เลียนแบบเขาตอนนี้ แต่ให้ดูว่า 3 ปีที่แล้วเขาทำอย่างไร แล้วเราก็แค่เดินตามรอยเขาใน 3 ปีที่แล้ว ทำซ้ำเขาแค่ duplication ก็ได้แล้วครับ การทำซ้ำของ Atomy นั้นเราจะต้องสร้างต้นฉบับให้ดี ต้นฉบับจะต้องถูกสร้างออกมาดี ผลิตภัณฑ์ที่ทำซ้ำออกมาถึงจะดีด้วย ดังนั้นต้นฉบับนะคะที่เราสร้างออกมานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ จะต้องให้ความสำคัญ แต่จากที่ทุกคนมองดูตัวเองแล้ว ถ้า partner แต่ละคนของฉันทำซ้ำฉันแล้วคงจะเกิดเรื่อง ฉันคงเจ๊งแน่ๆ ถ้าอย่างนั้นเราจะต้องเปลี่ยนอะไร ค่ะ ท่านประธานก็บอกว่าเราจะต้องเปลี่ยนต้นฉบับ original นั่นก็คือเป็นใครไม่ได้นะคะ นอกจากเปลี่ยนตัวเรานี่เองค่ะ เพราะมันจะทำซ้ำตามต้นฉบับ จะต้องเปลี่ยนตัวเราก่อน คนรอบข้างก็จะสามารถเปลี่ยนตามไปด้วย อยากให้ partner ของเราเหมือนตัวเรา ตั้งใจใช้ผลิตภัณฑ์ ตั้งใจวิ่งงาน ตั้งใจเชิญคนเข้าสัมมนา ถ้าทำแบบฉันก็คงดี คนที่ทำแบบนี้ยังไงก็สำเร็จครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถามตัวเองแล้วหรือยังคะ ตื่นมาใช้แปรงสีฟัน อะโทมี่ไหมคะ Propolis ไหมคะ ใช้โลชั่น ใช้ Absolute แล้วหรือยังนะคะ ตอนเย็นทำ Evening Process ไหมคะนะคะ เราก็ต้องเริ่มจากที่ตัวเราก่อนนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ได้ทราบเกี่ยวกับหัวข้อ 8 อย่างแล้วนะคะ ทุกคนเอาหัวข้อ 8 อย่างนี้ไปกระจายธุรกิจของทุกคนได้เลย แล้วทุกคนไม่ว่าใครก็สามารถขึ้นเป็น Sales Master ได้ การสร้างองค์กรผู้บริโภคที่มียอดซื้อ 2.5 ล้าน PV ภายใน 15 วัน ตั้งใจทำงาน ตั้งใจสร้างกลุ่มผู้บริโภค แล้วเอายอดขายมารวมกัน และรักษาระดับ Sales Master ไว้ได้ ท่านประธานก็คิดว่าทุกคนสามารถไปถึงตรงนั้นได้ค่ะ ท่านประธานบอกว่าหวังเป็นอย่างยิ่งให้ทุกคนอยู่ร่วมกันกับอะโทมี่อย่างมีความสุข และสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความหวังได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ก็จบบทที่ 8 นะคะ ขอบคุณค่ะ